หัวใจตอนนี้มันอยู่ที่สองเรื่อง หนึ่ง ไทยจะสามารถมีบทบาทในการทำให้ ระบบพหุภาคีเนี่ยมีความเข้มแข็งได้มากขึ้นได้ไหม กับสอง ไทยจะเตรียมความพร้อมของตัวเองในแง่ขีดความสามารถในการแข่งขันอย่างไร นะครับในระยะคือวันนี้เรามาคุยกันบอกว่าทศวรรษ ข้างหน้าเนี่ย
ค่ะ
สองเรื่องนี้ สำคัญกว่านโยบายเฉพาะหน้าเรื่องการกระตุ้นเศรษฐกิจ นะครับสำคัญกว่าการไปคิดว่าจะมีโครงการใดมาแล้วก็อยู่ดีๆมาช่วย ให้เศรษฐกิจไทยเกิดกลับมาร่ำรวยขึ้นอีกจะคาสิโนหรือจะ แลนด์บริดจ์หรือจะพนันออนไลน์หรืออะไรนะครับสำคัญกว่าการที่บอกว่าเอ้ย อย่างที่บอกเมื่อกี้ว่าไปต่อรองกับทรัมป์เป็นเรื่องๆได้ไหม คือไม่ได้บอกว่าไม่ต้องทำนะคือการกระตุ้นเศรษฐกิจในรูปแบบในจังหวะที่เหมาะสมก็ต้องทำการหาโครงการที่จะเป็นประโยชน์นะครับซึ่งสำหรับผมมันก็อาจจะเป็นเรื่องโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยก็ยังควรจะต้องทำอยู่ แม้กระทั่งการเตรียมความพร้อมเรื่องการเจรจาต่อรองยังต้องทำอยู่แต่ถ้าเชิงภาพใหญ่ สิ่งสำคัญกว่าคือสองเรื่องที่พูดเนี่ยเรื่องแรกพหุภาคี นะครับตรงนี้คือสิ่งที่ผมคิดว่า อาเซียน ยังเป็น กลุ่มประเทศที่มีศักยภาพสูง แต่น่าเสียดายว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย ความเราเรียกตัวเองว่าเป็นประชาคมแล้วแต่ความเป็นประชาคมยังต่ำมาก นะครับถ้าเราเริ่มหลุดพ้นจากจริงๆพูดถึงทุกวันนี้นะเวลาเราพูดถึงประเทศอาเซียนด้วยกันเรามองในมุมแข่งขันกันเองมากกว่า
ค่ะ
ร่วมมือกันด้วยซ้ำ ถ้าวันนี้เราพลิกกลับมาว่าหนึ่ง มันจะต้องมีการมีความเป็นเอกภาพมากขึ้น นะครับเอาง่ายๆที่ผ่านมาเนี่ยเวลาเรื่องเข้าที่ประชุมใหญ่สหประชาชาติเนี่ยอาเซียนยังไม่ได้ลงคะแนนไปในทางเดียวกันเลย ถ้าต่อไปนี้เราจะมาสร้างความเป็นเอกภาพมากขึ้น คิดถึงเรื่องของการ สร้างห่วงโซ่อุปทานในภูมิภาค นะครับแทนที่จะแข่งขันกันอย่างเดียวแต่มองว่าเอ๊ะคุณผลิตในในส่วนได้ผมผลิตในส่วนนี้ได้แล้วมาเชื่อมกันให้มันเป็นของของอาเซียน ตรงนี้ไปได้ และผมคิดว่าความเป็นเอกภาพของอาเซียนและมีบทบาทในเชิงรุก คำว่าเชิงรุกก็คือแทนที่จะขณะนี้ทุกคนก็ อกสั่นขวัญแขวนว่าเอ๊ะจะถูกบังคับให้เลือกข้างไหม ก็อาเซียนนะครับซึ่งมีแนวคิดที่ภาษาอังกฤษใช้คำว่าอาเซียน centrality คืออาเซียนเป็นศูนย์กลางในการที่จะเอาคนที่คิดต่างกันโลกคนละขั้วเนี่ยมามาคุยโดยใช้อาเซียนเป็นเวทีได้เนี่ย เดินหน้ารุกเรื่องนี้อย่างจริงจัง มันก็จะทำให้อาเซียนเนี่ย มีความเป็นกลางและมีความสำคัญ ใน ในเวทีระหว่างประเทศนะครับแน่นอน ถามว่าความเชื่อถือตรงนี้มาเราก็ต้องรีบปัดกวาดบ้านตัวเอง ตัวเองในที่นี้หมายถึงอาเซียนนะครับสองเรื่องใหญ่ๆเลยตอนนี้ที่ต้องรีบปัดกวาดบ้านก็คือ จะแก้ปัญหาเมียนมา ให้พ้นจากสภาพ สงครามแบบนี้อย่างไร กับสอง call center ทั้งหลาย นะครับที่โลกมองว่าเอ๊ะ ทำไมมาอยู่แถวนี้เหมือนเป็นศูนย์กลางของการหลอกลวงชาวโลกเนี่ยถ้าปัดกวาดบ้านตรงนี้ได้เนี่ยก็จะเพิ่มความน่าเชื่อถือของอาเซียนด้วยอันนี้คือประเด็นสำคัญข้อที่หนึ่ง ผมมองว่าถ้าอาเซียนผนึกกำลังกันและมีบทบาทในเชิงรุกมากขึ้นเนี่ย เราก็จะอย่างน้อยลดผลกระทบทางลบที่เราคุยกันเมื่อสักครู่ว่าโลกาภิวัตน์ถดถอย ได้นะครับเพราะว่าเหมือนกับเราก็ยังพยุง มีมีส่วนในการพดุงรักษาระบบพหุภาคีและยังใช้ประโยชน์ จากการเชื่อมโยงอย่างน้อยในอาเซียนด้วยกันเองนะครับให้ได้ประโยชน์มากกว่าการที่แต่ละคนแต่จะต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างจะหาทางไป นะครับแล้วก็ถ้าเรามีบทบาทสำคัญอย่างที่ว่าเนี่ยผมว่า เราก็จะกลายเป็นพื้นที่ปลอดภัยด้วยสำหรับคนที่อยากจะหลบ ความขัดแย้งในในภาพใหญ่ว่าเออ ก็อาเซียนเขาเขามีบทบาทสำคัญในการเป็นตัวกลางนี่ตรงนี้มันจะเป็นพื้นที่ปลอดภัยด้วยนะครับ ส่วนที่สองเนี่ย ที่บอกว่าแล้วเราต้องมาเตรียมตัวเราเอง นะครับในในแง่ของการเพิ่มขีดความสามารถการแข่งขันเนี่ย จริงๆสองเรื่องหลักที่ผมพูดมาตลอดก็คือหนึ่งเรื่องปัญหากฎระเบียบ ทั้งหลายที่ไม่สอดคล้อง กับ โลกปัจจุบัน สะสางสังคายนาให้เร็วที่สุด กับสองคือเพิ่มทักษะคน นะครับเพราะบรรทัดสุดท้ายเนี่ยทักษะคนจะนำไปสู่เรื่องของผลิตภาพ นะครับแล้วก็ความสามารถในการที่จะให้คนของเราเนี่ยมีรายได้นะครับจากสภาพที่ขณะนี้เราเจอปัญหา คนจำนวนมากจมอยู่กับเรื่องของหนี้สิน นะครับแล้วก็ยังไม่สามารถปรับตัวมีทักษะในการที่จะก้าวเข้าไปสู่ สิ่งใหม่ๆได้นะครับสองเรื่องนี้ก็ผมว่าเป็นโจทย์ใหญ่ที่สุด สำหรับภาครัฐนะครับในการที่จะทำในแง่ของ การมาส่งเสริมอุตสาหกรรมก็คงต้องมียุทธศาสตร์ที่ชัดเจนมากขึ้น นะครับเข้าใจว่าขณะนี้เนี่ย ทั้งสภาอุตสาหกรรมองค์กรต่างๆภาคเอกชนและก็รัฐบาลก็มีการแลกเปลี่ยนกันอยู่แล้ว นะครับว่าสิ่งที่ต้องส่งเสริมต่อไปนี้ก็เช่น ว่าอุตสาหกรรมที่อิงกับเรื่องของนวัตกรรมอิงกับเรื่องของเทคโนโลยีสมัยใหม่นะครับสองก็คือ อุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อมนะครับเพราะถึงแม้ทรัมป์อาจจะ ไม่เชื่อเรื่องนี้หรือสหรัฐอาจจะไม่เชื่อเรื่องนี้แต่โลกที่เหลือเนี่ยก็ยังคงเดินหน้าในความเห็นของผมนะครับในเรื่องมาตรฐานที่เกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อมต่อไป แล้วก็สามเนี่ย ก็คือมาดูอุตสาหกรรมที่อิงกับเทคโนโลยีแต่อิงกับ สิ่งที่เรามีอยู่หรือเป็นจุดแข็งของเรานะครับยกตัวอย่างเช่นอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีชีวภาพทั้งหมด นะครับไม่ใช่แค่แค่เรื่องอาหาร หรือการทำอาหารแปรรูปแต่จริงๆคือแปรรูปวัตถุดิบทางอาหารไปสู่อุตสาหกรรมอื่นๆบวกกับเรื่องของอุตสาหกรรมด้านสุขภาพ นะครับอันนี้ก็จะเป็น ทาง ที่ประเทศไทยเนี่ยผมคิดว่าจะสามารถหนึ่งคือแก้ปัญหาขีดความสามารถการแข่งขันที่ลดลงที่ทำให้อัตราการเจริญเติบโตลดลงนะครับยังสามารถแข่งขันได้ออกไปสู่การแสวงหาตลาดใหม่ๆแม้ว่าสหรัฐอาจจะปิดประตูหรือแม้ว่าจะมีสงครามการค้าที่เกิดขึ้นเนี่ยก็จะยังสามารถเดินไปตรงนี้ได้
จากสองข้อเสนอของคุณอภิสิทธิ์นะคะขออนุญาตแตกประเด็นนะคะเป็นสามประเด็นทั้งมิติเรื่องเศรษฐกิจเรื่องการต่างประเทศแล้วก็เรื่องของความมั่นคงนะคะเรื่องของเศรษฐกิจก็จะสอดคล้องกับสิ่งที่เป็นประเด็นเรื่องของการต้องรื้อใหญ่ขีดความสามารถในการแข่งขันเพิ่มความสามารถในการแข่งขันเพราะหนูบอกว่าเราเราไม่ได้ปรับโครงสร้างมาเลยนับสิบปีทำให้
ครับ ครับ
มีคำพูดว่าเราอยู่ในทศวรรษที่สาบสูญ lost decade จี ดี พี ไม่โตโตแค่เก้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
ตลาดหุ้นก็ไม่ไปไหนนะคะส่วนนี้
ไปเหมือนกันแต่ไปผิด
ไป
ผิดทางครับ
ไปทางไหนก็ไม่รู้ ไปจนกระทั่งนักลงทุนก็ท้อแท้
ครับ
สิ้นหวังนะคะแต่ว่าสิ่งที่เป็น มุมมองเชิงนโยบายนะคะลักษณะในช่วงที่ต้องปรับโครงสร้างแบบนี้นโยบายการคลังนโยบายการเงินนะคะมันควรจะต้องเดินอย่างไร
คือ นโยบายการคลังนโยบายการเงินเนี่ยผมว่า ถ้าถ้าจะถ้าจะมาถกเถียงกันในเรื่องของ ระยะสั้นเนี่ยมันหนึ่งมันขึ้นอยู่กับภาวะเศรษฐกิจและก็การประเมิน นะครับปัจจุบันเนี่ย ผมว่ามันที่มันเป็นปัญหาขึ้นเนี่ยก็เหมือนกับเพราะว่าทางธนาคารแห่งประเทศไทยกับสหรัฐกับรัฐบาลเนี่ย คนละคลื่นความถี่ นะครับซึ่งก็เลยทำให้การทำงานเนี่ยมันยาก
ค่ะ
นะครับจริงๆแล้วเนี่ยถ้าสามารถที่จะ สื่อสารกันนะครับแล้วทำความเข้าใจกันได้เนี่ย ผมว่ามันมีพื้นที่ตรงกลางที่น่าจะเหมาะสม นะครับก็พูดง่ายๆก็คือว่าทางฝ่ายการเงินก็ผ่อนลงมาได้แต่ฝ่ายแต่ก็ต้องมี หลักประกันจากฝ่ายรัฐบาลเหมือนกันว่าจะไม่ ทำอะไรที่มันทำลายวินัยมากจนเกินไปผมว่าปัญหาขณะนี้เนี่ยก็คือว่า พอรัฐเองเหมือนกับอยากจะกดดันให้ทางนู้นผ่อน ทางนู้นก็มองว่ารัฐเนี่ยกำลังจะสูญเสียวินัยเยอะมันก็เกิดแรงต้านและเกิดแรงกดดันว่าเขาเลยไม่กล้าที่จะผ่อน นะครับนั้นตรงนี้เป็นเรื่องเฉพาะหน้าแต่ในแง่ของระยะยาวเนี่ยปฏิเสธไม่ได้นะว่าทั้งสองทั้งสองฝ่ายเนี่ย ก็ต้องไปทำการบ้านของตัวเอง นะครับภาครัฐบาลเนี่ยความจริง ก็เคยยอมรับออกมาแล้วว่าวันนี้ เราเก็บภาษีไม่พอตอนนั้นก็เลยเกิดสูตรไอ้สิบห้า สิบห้า สิบห้าขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ
นะฮะซึ่งผมไม่ได้เห็นด้วยกับสิบห้า สิบห้า สิบห้าแต่ผมเห็นด้วยอย่างยิ่งว่าถึงเวลาแล้วที่ต้องมาพูดกัน เรื่องการปรับปรับปรับปรุงโครงสร้างภาษีเพราะ ลำพังค่าใช้จ่ายที่เราใช้อยู่ในขณะนี้ เรายังหาเงินมาไม่พอ แต่วันข้างหน้าที่เรามองเห็นว่าสังคมเราสูงวัยขึ้นค่าใช้จ่ายด้านสุขภาพเพิ่มขึ้น นะครับความไม่แน่นอนจากความเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วของเทคโนโลยีทำให้เราต้องมีระบบสวัสดิการที่มาคอยดูแล คนที่ ได้รับผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงมากขึ้นเนี่ย ยังไงเราต้องหารายได้มาเพิ่ม นะครับ ในด้านภาคการเงินเองเนี่ย ก็ต้องตั้งโจทย์เหมือนกัน ว่าจริงอยู่ธนาคารกลางขณะนี้บอกว่าหน้าที่ของฉันมีสองอย่าง หนึ่งอย่าให้เงินเฟ้อเกินเป้า กับสองเนี่ยให้สถาบันการเงินมั่นคง นะครับ แต่ เงินเฟ้อเกินเป้าไม่เกินเป้าเนี่ย มันก็ต้องดูด้วยว่า ปัจจัยที่มากดดันเงินเฟ้อมันคืออะไรหลายครั้งปัจจุบันหรือในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับเศรษฐกิจร้อนแรง มันเกิดจากสงครามต้นทุนอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ย มันไม่ได้หมายความว่านโยบายของรัฐจะต้องตึงตัว สถาบันการเงินมั่นคง ก็ดี แต่ควรจะอยู่แล้ว สามารถเอื้อเศรษฐกิจจริงด้วย ไม่ใช่มั่นคงแต่ทำให้เศรษฐกิจจริงเนี่ยไม่สามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนได้
อืม
นะครับแล้วก็ โดยที่ เทคโนโลยีมาเปลี่ยนแปลงรูปแบบโครงสร้างของธุรกิจใหม่ นั่นหมายความว่าตัว แหล่งเงินทุนที่จะตอบโจทย์ตรงนี้ มันก็ต้องเปลี่ยนแปลงโครงสร้างด้วยนี่ก็เป็นการบ้านของของทางฝั่งที่ดูแลนโยบายการเงิน
ผู้ชมรายการนี้เป็นนักลงทุนส่วนมากนะคะก็จะถามมุมมองคุณอภิสิทธิ์นะคะนักลงทุนกังวลใจเรื่องตลาดหุ้นนะคะแล้วก็ฝั่งตลาดหลักทรัพย์ที่เคยพูดคุยนะคะก็บอกว่าเรื่องตลาดหุ้นเรื่องตลาดทุนก็เป็นควรจะเป็นวาระแห่งชาตินะคะเพราะเป็นสิ่งที่เป็นตัวพื้นฐานสร้างความมั่นคงกับประเทศนะคะเป็นแหล่งเงินออมอีกด้านหนึ่งก็เป็นแหล่งของการระดมทุนซึ่งนำไปสู่การเติบโตของระบบเศรษฐกิจต่อไปนะคะสถานการณ์ดูไม่สู้ดีนะคะในมุมของคุณอภิสิทธิ์ตลาดหุ้นไทยน่าเป็นห่วงหรือเปล่าระบบตลาดทุนมีความจำเป็นจะต้องแก้ไขต้องสร้างความเชื่อมั่นอย่างไรคะ
จริงๆมันก็โยงกับเรื่องเศรษฐกิจจริงนะครับเพราะว่า หนึ่งเนี่ยตลาดหุ้นไทยเนี่ยในอดีตเนี่ยเราก็มีปัญหามาโดยตลอดว่า มันมีตลาดที่ใหญ่กว่าในภูมิภาคนะครับหรือที่อื่นๆนะครับถ้าเราบอกว่า จริงๆแล้วเนี่ยมันแข่งขันกันทั่วโลกนะเราปฏิเสธไม่ได้หรอกว่า ตลาดหุ้นไทยเนี่ย การจะไปอยู่ในเรดาร์ ของนักลงทุนทั้งโลกเนี่ย เรามีปัญหามาโดยตลอดแต่ในอดีตเนี่ยถึงแม้ขนาดอาจจะไม่ได้ใหญ่มากเนี่ยแต่ว่าสภาพคล่องเราก็เคยค่อนข้างสูงตอนนี้ก็ถดถอยไปเยอะ นะครับเราก็ต้องมาดูด้วยว่าผลิตภัณฑ์ที่อยู่ในตลาดเป็นอย่างไร นะครับซึ่งอันเนี้ย มันก็สะท้อนภาพเศรษฐกิจจริงตรงที่ว่า ถ้าเราลองเปรียบเทียบดูนะครับว่า สหรัฐเนี่ยไปดู บริษัทที่จดทะเบียน ที่มีมูลค่าสูงสุดสิบอันดับเนี่ย ผมว่าเปลี่ยน ทุก สิบยี่สิบ ปีนี่คือแทบจะเรียกว่า
ค่ะ อืม
พลิกพลิกรายชื่อกันทั้งโผเลยถูกไหม
ค่ะ
แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยก็คือกลายเป็นบริษัทเทคโนโลยีเกือบหมดล้วนๆนะครับต่อไปก็ยิ่งทางด้าน เอ ไอ ทางอะไรก็ยิ่งมากขึ้นพอหันมาดูของเราเนี่ยของเรา เปลี่ยนน้อยมาก และสิบอันดับแรกของเราเนี่ย มีลักษณะเป็นหนึ่งรัฐวิสาหกิจ แปรรูปแล้วหรืออะไรก็แล้วแต่ สองธุรกิจที่อิงกับการใช้อำนาจรัฐสัมปทานหรือธุรกิจที่ถูกมองว่ามีลักษณะของการผูกขาดเนี่ยเกือบทั้งนั้น นะครับตรงนี้คือจุดที่ผมคิดว่ามันทำให้ ตลาดหลักทรัพย์ไทยจึงมีปัญหาในภาพภาพใหญ่นะเราไม่พูดถึงเหตุการณ์สถานการณ์เฉพาะหน้า
ค่ะ
แล้วก็มันก็จึงไปโยงกับเศรษฐกิจจริง ว่าถ้าเราสามารถที่จะปรับปรุงโครงสร้างเศรษฐกิจเนี่ย ไปสู่การผลิตในอุตสาหกรรมที่เมื่อกี้เราคุยกันและอุตสาหกรรมเหล่านั้นก็สร้างผลิตภัณฑ์ใหม่ๆที่เข้าไปสู่ตลาดหลักทรัพย์มันเกิดความเปลี่ยนแปลงมันเกิดการเปลี่ยนมุมมองของ ชาวโลกที่มีต่อตลาดหลักทรัพย์เนี่ยมันก็จะเป็นตัวที่ช่วยให้เราพ้นจากสภาพที่เหมือนกับตอนนี้มันติดลมอยู่
ค่ะส่วนมิติเรื่องของการต่างประเทศแล้วก็คือเชื่อมโยงไปถึงเรื่องของความมั่นคงนะคะในช่วงที่โลกดูเหมือนว่ากำลังจะเปลี่ยนขั้วนะคะการใช้นโยบายต่างประเทศของเราถูกมองว่านโยบายไผ่ลู่ลมเนี่ยจะรอดยากหรือเปล่านะคะเราควรยืนฝั่งไหนระหว่างสองมหาอำนาจหรือว่าเราควรที่จะมีจุดยืนยังไงนะคะขณะเดียวกันเรื่องของความมั่นคงโลกดูเหมือนไม่ปลอดภัยมากขึ้นมีความขัดแย้งมีสงครามหลายจุดนะคะคือถ้าปล่อยไปแบบนี้นะคะเราจะไปเป็นส่วนหนึ่งของความขัดแย้งหรือไม่นะคะนโยบายฝั่งต่างประเทศและความมั่นคงควรที่จะมีแนวทางไงคะในทศวรรษหน้า
อันที่หนึ่งก่อนเนี่ยนะครับถึงแม้ว่า อาจจะมีข้อวิพากษ์วิจารณ์เยอะ แต่ก็ต้องบอกว่าจนถึงปัจจุบันเนี่ยเราก็ค่อนข้างรักษาความสมดุล ในแง่ของการที่จะเป็นมิตรกับมหาอำนาจทั้งหลายเนี่ย ยังค่อนข้างอยู่ในสถานะค่อนข้างดีอยู่ เพียงแต่ผมเนี่ยไม่เชื่อว่าเราจะหลบปัญหานี้ไปได้เรื่อยๆ
ค่ะ
ถ้าเราไม่ทำงานในเชิงรุกบ้าง นะครับผมจึงยังยืนยันว่าไม่ว่าจะเป็นในแง่มุมของการต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นในแง่มุมของความมั่นคงในที่สุดเนี่ย อาเซียนเนี่ยคือหลังพิงที่ดีของทั้งสิบประเทศในภูมิภาคนี้ แต่ต้องทำให้อาเซียนเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปคือมีความเป็นเอกภาพมากขึ้น นะครับแล้วก็มีความเชื่อมโยงมีความใกล้ชิดมีความแน่นแฟ้นมากขึ้น นะครับ คือในอดีตเนี่ยเราก็มักจะชอบเปรียบเทียบกับสหภาพยุโรปใช่ไหมครับ เราไม่อาจจะไม่ต้องไปไกลถึงขนาดนั้นแต่ต้องยอมรับว่า มันยังแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับใครที่ไป ยุโรป เดินทางจากประเทศหนึ่งไปอีกประเทศหนึ่งบางทีไม่รู้ตัว
ค่ะ
ข้ามพรมแดนไปแล้ว นะครับแต่ที่นี่ บอกประชาคมเดียวกัน นะครับ แค่เห็นปัญหาชายแดนต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยก็บ่งบอกว่าไอ้ความเป็นหนึ่งอันเดียวกันตรงนี้มันต้องทำงานกันมากกว่านี้เพราะ อาเซียนเนี่ย หนึ่งจะมองแค่เพียงว่าการมีความแน่นแฟ้นทางเศรษฐกิจเป็นเพียงแค่เรื่องบอกว่ามีการค้าเสรีไม่เก็บภาษีกันเนี่ยมันไม่ใช่ นะครับมันมีเรื่อง มาตรการที่ไม่ใช่ภาษีมันมีเรื่องข้อเท็จจริงในพื้นที่เกี่ยวกับโครงสร้างพื้นฐานการอำนวยความสะดวกกฎระเบียบที่ยังไม่สามารถที่จะทำให้มันเป็นหนึ่งเดียวกันได้ อันนี้ก็ต้องเดินหน้า ในการที่จะทำนะครับสองถ้าอาเซียนยัง อยู่ในกติกาของการทำงานที่บอกว่าเฮ้ยเราอย่าไป ทำอะไรที่เพื่อนไม่สบายใจกันนะสุดท้ายเนี่ยเราก็จะทำได้แต่เรื่องที่ไม่มีใครค่อยว่าอะไรหรอก เพราะไม่ค่อยสำคัญไงก็เลยตกลงกันได้หมด
ค่ะ
นะครับถ้าเราทำกันอย่างนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยอาเซียนก็จะก้าวช้ามากนะครับ ผมไม่ได้บอกว่าเราถึงขั้นจะต้องไปเป็นแบบยุโรป หรือไปส่งเสริมว่าเอาต่างคนต่างไปจุ้นจ้านแทรกแซงเรื่องนั้นเรื่องนี้นะแต่มันจำเป็นจะต้องมีการมาถกเถียงหลายสิ่งหลายอย่างมากขึ้นแล้วก็บอกว่า มาถึงวันนี้แล้วเนี่ยมันต้องไปด้วยกัน นะครับต่างคนต่างไปเนี่ยทุกคนจะมีปัญหาหมด
ค่ะ สุดท้ายขอฟังโลกในมุมของคุณอภิสิทธิ์เองนะคะ มองโลกในทศวรรษหน้านะคะ ในฐานะที่ถ้าเป็นผู้นำนะคะ ผู้นำควรที่จะมีวิธีคิดนะคะ มี mindset อย่างไรในการบริหารประเทศให้ฝ่าฟันความท้าทายในทศวรรษหน้า
คือมองในมุมของโลกก่อนนะ
ค่ะ
หนึ่งเนี่ยผมว่าทุกคนควรจะ ดีใจ ว่าเทคโนโลยีเนี่ยมันก้าวหน้าเร็วมาก นะครับแต่การบ้านสำคัญก็คือว่า เทคโนโลยี มันก็มีความเป็นดาบสองคม และเทคโนโลยีเนี่ยก็ไม่ได้มีแต่ด้านบวกอย่างเดียวในแง่ของเศรษฐกิจด้วยนะครับเพราะว่า อย่าง อย่างเทคโนโลยีสารสนเทศเนี่ยก็มีแนวโน้มที่ทำให้เกิดการกระจุกตัวหรือการผูกขาดของอำนาจทางเศรษฐกิจมากขึ้น ผู้นำต้องต้องต้องตามสิ่งเหล่านี้ให้ทันและ ต้องเริ่มมองออกว่าจะกำกับดูแล ให้ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีนี้เนี่ย มัน มาสร้างประโยชน์ให้กับคนส่วนใหญ่ได้อย่างแท้จริง นะครับสองการเผชิญปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อมโลกร้อนซึ่งเป็นความอยู่รอดของมนุษยชาติเนี่ยยังไงก็เป็นความจำเป็นเร่งด่วนที่ต้องแสวงหาความร่วมมือกันมากขึ้นและทำความเข้าใจกับประชากรในประเทศมากขึ้นอันนี้ในภาพรวมนะครับแต่ว่าสำหรับแต่ละประเทศหรือถ้ามาเจาะจงกรณีของประเทศไทยเนี่ยก็คือ ก็ต้อง พยายามมาให้ความสำคัญกับปัญหาเชิงโครงสร้างซึ่งทุกประเทศมีขณะนี้เพราะความที่โลกเปลี่ยนแปลงเร็วเนี่ยว่าทำยังไงโครงสร้างเนี่ยมันถูกปรับมาเพื่อรองรับกับโลกในปัจจุบันและอนาคตได้ดียิ่งขึ้น แล้วก็ต้องพร้อมที่จะทำเรื่องที่ อาจจะใช้เวลา เรื่องที่อาจจะยาก นะครับมากขึ้นมากกว่าที่จะมองหรือยังมีความหวังว่า เออถ้าทำเรื่องนี้แล้วเดี๋ยวทุกอย่างมันจะดีเองทำแต่เรื่องง่ายๆหรือทำแต่เรื่องที่อาจจะถูกใจประชาชนในระยะสั้น
วันนี้ขอบพระคุณแง่มุมในการมองโลกจากมิติต่างๆจากมุมมองของคุณอภิสิทธิ์มากๆเลยนะคะขอบคุณมากเลยค่ะสวัสดีค่ะ
ครับนี่ครับ